ร้าน Hangout บรรยากาศดีย่านนิมมานมีอาหารอร่อยแบบจัดเต็ม folk song ชิลๆให้ฟังที่จะชวนเพื่อนๆหรือครอบครัวมาดื่มมา
ที่ มี เหมาะ
drink มากๆ ร้านนี้ชื่อ SN Hangout นะครับ อยู่ตรงนิมมานซอย7เยื้องๆกับร้าน Living ผมมาเป็นรอบที่ 2 แล้วจะมีอะไรใหม่ๆบ้างตามผมมาดูกันเลยครับภายในร้านบรรยากาศดีมีที่นั่งให้เลือกเยอะ ที่นี่เขารับจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้สังสรรค์ปาร์ตี้วันเกิดหรือปาร์ตี้ต่างๆ พร้อมฟรีคาราโอเกะพนักงานที่นี่ก็บริการดียิ้มแย้มแจ่มใสเป็นกันเองมากๆ อาหารจัดมาได้อย่างสวยงามหน้าตาน่าทานสุดๆ เริ่มที่เมนูแรกไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเลเขาแน่นไข่ตุ๋นนุ่มฟูรสชาติอร่อยมาก texture ของไข่ตุ๋นคือดี
เครื่อง เทค
ที่ต้องสั่งเลยคือออเดิร์ฟเมือง มีทั้งน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วแกงฮังเลและอีกมากมายเป็นเซตแบบนี้เลยรสชาติอร่อยถูกปากแกงส้มแป๊ะซะปลากระพงจะได้ปลาเป็นตัวเนื้อแน่นๆแบบนี้เลยทุกคนไข่เจียวห่อหมกทะเลก็อร่อยกลมกล่อมไม่เหมือนใคร
บอก
ส่วนใครชอบกินขนมจีนเขามีทั้งน้ำเงี้ยวกระดูกหมูเงี้ยวตีนไก่และแกงเขียวหวานให้ทานแบบฟินๆหรืออยากกินข้าวซอยไก่ร้านนี้ก็มีเลยว่าข้นเครื่องอร่อยสุดๆไก่แช่น้ำปลาร้านนี้ก็เสิร์ฟมาชิ้นใหญ่แบบนี้เลยเขามีความนุ่มละมุนฟินเวอร์ที่พลาดไม่ได้คือราดหน้าทะเลที่เขาให้กุ้งมาแบบตัวใหญ่จุกๆราดหน้าหมูก็มีบอกเลยว่าต้องมาลอง
น้ำ บอก เนื้อ ที่
และร้านนี้ก็ยังมี folk song ให้ฟังถึง 2 ช่วงเลยนะครับทางร้านมีโปรเครื่องดื่มมีฟอง 3 เหยือกแถม 1 เหยือกทุกยี่ห้อเพื่อนมาดื่มมา
ชวน
drink กันให้สุดๆไปเลย วันเกิดเพียงจองโต๊ะล่วงหน้ารับเค้กฟรีไปเลย 1 ปอนด์ที่ร้านเขายังมีโซน outdoor ให้นั่งฟินๆข้างนอกด้วยยังนำบัตรจอดรถมาแลก
และ
soft drink หรือมิกเซอร์ได้
ร้าน
SN Hangout เปิดตั้งแต่5โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
อาหาร
อร่อยบรรยากาศดีเครื่องดื่มคุ้มต้องร้านนี้นะครับ